สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องอีสานอินโคเรียทุกคนครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะพี่น้องนะ บ่ได้เว้ายาว บ่ได้เว้าหลายครับพี่น้อง ก็จะมาแนะนำเรื่องการใช้ออกซิโทซินพี่น้อง พี่น้องบางคนยังบ่เข้าใจเนาะพี่น้อง ในวิธีการใช้ออกซิโทซิน ก็คือในกรณีหมูคลอดเนาะพี่น้อง ผมจะเว้าเป็นภาษาแบบเกษตรกรกันแล้วกันพี่น้อง เว้าเป็นแบบภาษาบ้านเฮา ภาษาง่ายๆ ที่เข้าใจง่ายๆ กันแล้วกันเนาะพี่น้อง สำหรับออกซิโทซินเนาะพี่น้อง หนึ่งครับ จะใช้ในกรณีที่แม่หมูกำลังคลอด เพื่อช่วยในการเบ่งคลอดพี่น้อง สองครับพี่น้อง ใช้ในกรณีที่ต้องการให้แม่หมูนี่ผลิตน้ำนมเพิ่มขึ้น สามครับพี่น้อง ใช้ในกรณีที่แม่หมูนี่เบิดแฮงในการเบ่งคลอดครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้ในกรณีที่เฮาต้องการให้มดลูกเข้าอู่ ขับน้ำเข้าปลาครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง สำหรับในกรณีที่ห้ามใช้ก็คือ หนึ่งครับพี่น้อง แม่หมูที่กำลังคลอดลูกอยู่ แต่ว่าช่องเชิงกรานนี่แคบ คลอดลูกบ่ได้ครับพี่น้อง คลอดลูกบ่ได้หมายความจั่งใด ก็หมายความว่า แม่หมูเฮานี่พี่น้อง เบ่งแล้วเฮ็ดจั่งใดก็คลอดบ่ออก และก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเฮาล้วงคลอดแล้วคลอดบ่ได้ครับพี่น้อง ล้วงบ่ได้ ใช้มือดึงคลอดหรือว่าใช้อุปกรณ์ในการดึงคลอดแล้วนี่ ยังบ่สามารถคลอดลูกได้ เฮาบ่ควรที่จะฉีดตัวนี้ครับพี่น้อง ออกซิโทซิน เหตุผลก็เพราะว่าจะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่มีการเบ่งคลอดที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าบ่สามารถคลอดได้ จะเฮ็ดให้มดลูกของแม่หมูของเฮานี่พี่น้องทะลักออกมาได้ครับพี่น้อง จะเฮ็ดให้เฮานี่เสียแม่หมูของเฮาได้ครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายๆ คนครับพี่น้องยังใช้ยาที่ผิดกรณีผิดวิธีครับพี่น้อง เอา ผมจะมาแนะนำกันเลยแหละพี่น้อง หนึ่งครับพี่น้อง จะใช้ในกรณีที่แม่หมูกำลังคลอดช่วยคลอดก็คือ สำหรับแม่หมูสมมุติแม่นี่เนาะพี่น้อง กำลังคลอดลูกอยู่ครับ คลอดลูกได้ 2 ถึง 3 โตครับพี่น้อง เขาคลอดลูกปกติ เฮาอยากช่วยในการคลอด อยากช่วยในการเร่งคลอด เฮาก็ฉีดยาครับพี่น้อง ฉีดยาไป จุดที่ฉีดเนาะพี่น้อง จะเป็นต้นคอครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้ จุดที่สองครับพี่น้อง จะเป็นตรงนี้ครับพี่น้อง ตรงใต้โคนหาง หรือว่าจะเป็นข้างๆ จิ๋มนี่ก็ได้คือกันครับพี่น้อง จะเป็นอยู่สามจุดนี้ครับพี่น้องที่นิยมฉีดกันเนาะ ในกรณีต่อไปครับพี่น้อง ใช้ในกรณีที่แม่หมูที่มีอายุหลายครับพี่น้อง อาจจะคลอดลูกมาแล้วหกเทื่อ เจ็ดเทื่อ หรือว่าแปดเทื่อ เก้าเทื่อครับพี่น้อง เฮาก็จะใช้ฉีด เพราะว่าหยังครับพี่น้อง ก็เพราะว่าแม่หมูของเฮานี่มีอายุหลาย เบิดแฮงในการคลอดครับพี่น้อง บ่มีแฮงในการเบ่งคลอดแล้ว เฮาจะใช้ออกซิโทซินนี่พี่น้อง ช่วยในการเบ่งคลอดครับพี่น้อง กระตุ้นการคลอด อย่างต่อไปครับพี่น้อง หลังจากคลอดแล้วครับพี่น้อง ลูกออกมาเบิด รกออกมาเบิดแล้ว แม่หมูบ่มีน้ำนม หรือว่าเฮาอยากให้แม่หมูเฮานี่มีการผลิตน้ำนมที่เพิ่มขึ้นและก็เร็วขึ้น เฮาก็ใช้ออกซิโทซินนี่ฉีดเข้าไปอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง จุดที่ฉีดก็เป็นจุดที่ผมบอกแหละพี่น้อง สามจุดนี้ครับ สามารถฉีดได้พี่น้อง เพื่อช่วยในการผลิตน้ำนม และก็เพื่อช่วยในการขับน้ำเข้าปลา มดลูกเข้าอู่ครับพี่น้อง สำหรับในการใช้ออกซิโทซินก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ข้อควรระวัง ข้อควรห้ามใช้ก็คือที่ผมบอกแหละพี่น้องเนาะ ว่าถ้าคลอดบ่ได้พี่น้อง แม่หมูเฮาคลอดบ่ ล้วงคลอดบ่ได้ เฮาเอามือจกแล้วคลอดบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็คลอดบ่ได้ บ่ควรที่จะฉีดครับพี่น้อง เป็นข้อผิดพลาด เป็นข้อห้ามอย่างยิ่งเลยพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่เข้าใจเนาะพี่น้อง ก็ทักกันเข้ามาถามได้เด้อพี่น้อง ทางช่องอีสานอินโคเรีย หรือว่าจะสะดวกทางเฟซบุ๊ก หรือว่ากดติดตามทางเฟซบุ๊กไว้ก็ได้พี่น้อง ชื่อเฟซบุ๊กธนาคารงามสง่าครับพี่น้อง ก็เข้าไปค้นหากันได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เฟซบุ๊กผมไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันพี่น้อง จะได้ง่าย จะได้สะดวกในการค้นหาในการติดตามเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ